ยินดีต้อนรับสู่ YouTube และขอบคุณที่เข้ามารับชมวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถกระบะที่แข็งแกร่งและเชื่อถือได้มากที่สุดในโลก นั่นก็คือ Toyota Hilux รถกระบะระดับตำนานที่สร้างชื่อเสียงมายาวนานในเรื่องความทนทาน ความน่าเชื่อถือและสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการขับบนถนนเรียบบรรทุกของหนักหรือลุยเส้นทางวิบากชื่อของ Hilux มักจะเป็นตัวเลือกแรกแรกเสมอวันนี้เราจะพาไปดูรายละเอียดของรถรุ่นนี้ ทั้งดีไซน์สมรรถนะและสิ่งที่ทำให้มันแตกต่างจากคู่แข่ง Toyota Hilux โดดเด่นด้วยรูปลักษณ์ที่บึกบึนและทรงพลัง แค่เห็นจากภายนอกก็รู้ทันทีว่านี่คือรถที่พร้อมลุยทุกสถานการณ์ การออกแบบด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ดุดัน ไฟหน้าเลดที่คมชัดทันสมัยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทั้งกลางวันและกลางคืน ตัวถังมีเส้นสายแข็งแรงและโฉบเฉี่ยว ให้ความรู้สึกผสมผสานระหว่างความแกร่งและความทันสมัยได้อย่างลงตัว ใต้ฝากระโปรง Hilux มีตัวเลือกเครื่องยนต์หลายแบบโดยเฉพาะเครื่องยนต์ดีเซลที่ขึ้นชื่อเรื่องแรงบิดสูง เหมาะสำหรับการลาก จูง หรือบรรทุกสัมภาระหนัก ระบบกันสะเทือนถูกออกแบบมาเพื่อรองรับทั้งความนุ่มนวลในการขับขี่และความแข็งแกร่งสำหรับงานสมบุกสมบันทำให้คุณมั่นใจได้ทั้งบนถนนในเมืองหรือทางวิบากสำหรับการลุยออฟโรด Hilux ก็ไม่เป็นสองรองใครด้วยระบบขับเคลื่อน 4 ล้อล็อก differential และระบบควบคุมการยึดเกาะถนนที่ช่วยให้ข้ามอุปสรรคได้อย่างมั่นใจ สิ่งที่ทำให้ Hilux แตกต่างจากรถกระบะทั่วไปคือชื่อเสียงด้านความทนทานและความน่าเชื่อถือ มันผ่านการพิสูจน์มาแล้วในทุกสภาพแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นทะเลทรายภูเขาหรือสภาพถนนที่โหดร้าย Hilux ก็ยังทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมนี่คือเหตุผลที่คนทำงานจริงอย่างเกษตรกร ผู้รับเหมาหรือแม้แต่นักเดินทางผจญภัยเลือกใช้ เพราะมันไม่ใช่แค่รถแต่เป็นคู่หูที่ไว้ใจได้ทุกครั้งที่ออกเดินทาง ด้านสมรรถนะ Hilux เน้นความเรียบง่ายแต่มั่นคงมันให้พละกำลังอย่างสม่ำเสมอในการขับ ไม่ว่าคุณจะบรรทุกของหนักออกทริปตั้งแคมป์หรือฝ่าสภาพอากาศที่เลวร้ายรถคันนี้ก็พร้อมตอบสนองการควบคุมพวงมาลัยให้ความรู้สึกมั่นคง การทรงตัวดีเยี่ยมและด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆของโตโยต้าก็ช่วยให้การขับประหยัดน้ำมันมากขึ้น ใช้งานได้ทั้งเพื่อทำงานและใช้ในชีวิตประจำวัน แม้จะขึ้นชื่อว่าเป็นรถกระบะสายลุย Hilux ก็ไม่ลืมความทันสมัยมาพร้อมระบบอำนวยความสะดวกมากมาย เช่นจออินโฟเทนเมนต์ระบบความปลอดภัยอัจฉริยะและฟีเจอร์ที่ทำให้คนในครอบครัวก็สามารถใช้งานได้สบายๆไม่ใช่แค่รถทำงานแต่ยังเป็นรถที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง ท้ายที่สุด Toyota Hilux ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งและความน่าเชื่อถือ ด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยสมรรถนะที่โดดเด่นและชื่อเสียงที่ถูกพิสูจน์มาแล้วทั่วโลก มันคือรถกระบะที่ตอบโจทย์ทั้งการทำงานและการเดินทางผจญภัย ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่มองหารถคู่ใจสักคัน Hilux ก็พร้อมที่จะเป็นคำตอบ